ไปแล้วบังตัว มันพูดอะไรกันวะ นี่จอดตรงอ้นหนอ โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Channel MNF RiderTH อยู่กับผมน้ำขามคนเดิมนะครับผมวันนี้เรามาเอารถมาให้น้องๆนะครับวันเด็กได้ถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเห็นว่าหลายๆคนนะครับจะตามผมไปที่ คาเฟ่แถวบ้านนะครับผมก็จะมีคาเฟ่ ไม่แน่ใจว่าเปิดใหม่หรือเปล่านะผมเพิ่งเคยเจอ <laughs> โอ้สมาชิกวันนี้เกือบ20 คันทุกคนเอ้ย สุดชาติวราชบอกครับผม Let's go บังตัวยนำไปเลย สงขลาจะต้องรันเป็นไฟ โอ้ยเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปบักอินนี่น้องอิน R15 ครับผม เฮ้ยเลี้ยวซ้ายไป ไปแล้วบังตัว บุ้งบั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 ง เฮีย เลี้ยวขวาไปเลยไหมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเออเลี้ยวขวาไปเลย ไอ้ตามไปตามไป ดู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  โอ้โหสงขลานั่นเป็นอ๋อรถดับ มันพูดอะไรกันวะ เลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาอินโอ้โหโอ้โห Let's go บังด้วย เอ้ย โอ้โหน้องกันสัก900ครับผมโอ้โหโอ้โห เอื้อเอื้อเอื้อโอ้ยถนนดาวอังคาร เดี๋ยวซ้ายไป Let's go เฮ้ยเดี๋ยวเราอยู่หลังดีกว่า ให้น้องๆก็ไปอยู่หน้าดีกว่าเว้ย จะได้แบบนับว่าครบคนหรือเปล่า ไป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 แซงไปแซงไป แซงไป เอ้ยโอ้ยปะทุดีแซ่บ ร้อนว่ะ นี่จอดตรงอันหนาอันหนา อันแน่ มึงนี่ซนจริงๆเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คันโอเค ถือว่าครบอยู่11คันด้านหลังมีไหมไม่มีละโอเค โอเค5 4 3 2 1ไป อันนี้ไปแล้วอันนี้ ไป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  ว้าว โอ้โหถนนดาวอังคารโอ้โหมาผิดทางแล้ว ถนนสายนี้นี่ขี่ไปเรื่อยๆนี่น็อตอาจจะกระเด็นหายได้ โอ้โหได้มาขับอยู่หลังแล้ว เลี้ยวเข้า เย้ ปุ๊บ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 เฮ้ย แสบคอ มากกว่าการขี่รถคือการแสบคอ นายมะขามไม่มุดครับผมนายมะขามจอดตรงนี้แหละเราขี่สองคนพอนอกนั้นปล่อยมัน
ตามไม่ทัน
ทำไม่ทัน อ๋อน้องไม่ได้ชื่อน้องเกอร์ใช่ไหมชื่ออะไร
ชื่ออาลิฟ
อาลิส
ครับผม
อ๋อผมจำผิดคัน สติ๊กเกอร์รอบคันเลย <laughs> นี่ก็มีด้านโน้นก็มีเอ้ยเคยโดนด่านบ้างไหม เคยโดนจับบ้างไหม
แรกๆโดนแต่ช่วงนี้ผมไปเรียนกรุงเทพ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ขี่ไปเลย
ไม่ได้ขี่เลย แต่ก็ไม่เคยโดน ไปโอ้โหไฟเขียวแล้ว ติดติ๊กเกอร์น้ำมะขามนี่ไม่เคยเจอด่านครับผมด่านไม่เคยจับครับผม <laughs> รถน้ำมะขามก็ไม่ค่อยโดนนะครับผมถูกกฎหมายอยู่เนาะ Let's go อาลิสตามมาอาลิส ninja400 โอ้ยแสบคอคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นทริปขี่รถยาวๆแล้วกันนะครับไม่ค่อยอยาก ตัดนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบยาวๆบ้างนะครับเผื่อว่าแบบคนที่ยังไม่ได้มีรถนะจะได้ดูคลิปบิ๊กไบค์ที่ขี่กันเป็นกลุ่มขี่กันยาวๆเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าตอนที่นายมะขามไม่ได้ขี่รถนายมะขามก็แอบเปิดช่องอื่นๆดูนะครับ ชอบอะไรที่มันขี่ยาวๆไกลๆ3 2 1ไป ไปน้องอินไป แหมน้องอินนี่เข้าจริงๆกับ R15 นี่ คนตัวเล็กขี่ R15 นี่เหมาะเลยนะครับผม ว้าว โอ้โห สงขลาหาดใหญ่นะครับเมืองร้อยแยกครับผม เอ้ยยิงจะไปหาดใหญ่นี่ทุกคนเอ้ย50 เมตรมีไฟแดงทุกที เลี้ยวขวาไป เอ้ยขากลับนี่ผมว่า รถน่าจะไม่เยอะนะตอนขามานี่ต่างคนคือแบบต่างมุ่งหน้าไปที่ทะเลสงขลาหมดเลย พอขากลับนี่จะมีคนที่กลับบ้านไม่ค่อยเยอะหรอก <laughs> ส่วนใหญ่ก็กลับตอนเย็น เฮ้ย ไป ไอ้ ไปไปก็ ไป <laughs> ตามมา gpxdemon โอ้โห R15 คันหน้าเนี่ยมันแรงจริงๆเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ขี่รถนาน รู้สึกเหนื่อย <laughs> ผมจะรอน้องอาลิฟนะครับผมอาลิฟ โอ้อาลิฟนินจา400มาแล้ว ไป มุดเข้าไปไอ้ ไปไอ้ ไป R15 หมดไป เฮ้ยน้องอินไปอยู่หน้าได้ไงวะ เมื่อกี้อยู่หลังอยู่เลย <laughs> มันคล่องแคล่วจริงๆเลย <laughs> แหมอายุพวกนายก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะทำไมพวกนายแจกแซงไปแล้ว <laughs> จะบอกว่าพวกทำไมพวกนายช้าจัง อาลิฟ ninja400 เดี๋ยว ninja400 หลง โอ้เหลืออยู่คันหนึ่งรอ ก่อนไป ninja400 ไป มันต้องอย่างนั้น <laughs> เพื่อนทุ่มไปแล้วครับ <laughs> เย้ ชิดขวามาอาลิฟเอ้า <laughs> นี่อาลิฟมานี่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  โอ้อาลิฟนี่ต้องดูสายตาให้ไกลๆหน่อยนะ อาลิฟจะต้องฝึกขี่ในย่านรถติดบ่อยๆหน่อย สายตาจะต้องว่องไวตรงไหนมีช่องคือเล็งไว้ก่อนไปไม่ได้ค่อยเบรก อาลิฟหายไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะมะขามแซงเลยทันพวกนี้ก่อน จะได้บอกทางว่าไปทางไหน ว้า พบกันสะบัดรอเลย พร้อม ไป มาแล้ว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  ไอ้ GPX 150ไป วู้ฮู้ ทันแล้วทันแล้ว ทันแล้วเว้ย <laughs> โอ้ โอ้ยโต้ลมจัดโอ้ยลูกโป่ง ตอนแรกคิดว่าไม่มีกรงกั้นแม่ คิดว่าทำไมมันไม่ปลิววะ โอเคเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นนะครับผมไปร้านคาเฟ่ใกล้บ้านผมกันเลยนะ โอ้ดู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 ปะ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  โอ้ยกว่าจะถึงนะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ขาดนินจาสีเขียว ขาดอาลิฟ <laughs> ขาดอาลิฟคนหนึ่ง อาลิฟมาแล้วไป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  ไปครับผมโอ้ยร้อนว่ะ โอ้ยปรับกันสะบัดหน่อย โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ ถึงแล้วครับผมซอย14ครับผม ใครที่อยากจะมาร้านคาเฟ่นะครับผมนี่ร้านนี้นะมะขามสิงอยู่ที่นี่เลยเพราะว่าใกล้ๆบ้านนะครับผมแล้วก็บรรยากาศดีที่นั่งเยอะนะครับผม ALENE CAFE ครับผมไม่รู้ผมอ่านผิดหรือเปล่ากราบขออภัยเจ้าของร้านด้วย <laughs> ผมไม่เก่งอังกฤษครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านดีกว่านะโอ้ยทริปนี้ก็พาน้องๆเพื่อนๆนะครับมาขี่รถเล่นชิวๆในช่วงวันเด็กนะครับ ก็จะเป็นขากลับที่มานั่งร้านคาเฟ่กันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวกับน้ำมะขามนะครับก็ inbox มาที่ Facebook คนใต้ใจมาถึงลองเลก็ได้นะครับผม จะได้แบบมาเที่ยวด้วยกันถ้าว่างก็มาด้วยกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ช่วงรีวิวร้านคาเฟ่ มาถึงช่วงนี้นะครับผมอยากเล่งเป็นภาษาใต้สักคลิปนะครับผมว่าเจ้าของร้านนี้จะต้องดีใจบ้างเลยผมพาเพื่อนมาลุยกันนะนี่ <laughs> ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านเอลินนะไม่ใช่ว่าอาลินี่อะไรสักอย่างดีนะมาข้ามเล้งนะครับไม่ใช่ร้านนะครับมีซ่องชั้นนะครับผมแนะนำเลยใครที่ว่ามาตอนเย็นนะครับแนะนำไว้นั่งด้านบนนะครับวิวสวยมากส่วนใครที่มาตอนกลางวันนะครับอากาศจะร้อนน้อยกายเลือกนั่งห้องเอนะครับหรือว่าจะนั่งข้างนอกก็ได้นะครับเหมือนเพื่อนผมด้วยความที่ว่าเป็นร้านเปิดใหม่นะครับคนก็เลยจะไม่ค่อยเยอะเท่าใดให้ความรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวมากเลยส่วนห้องน้ำนะครับมี2โซนแบ่งเป็นโซนผู้ชายกับผู้หญิงแต่ถ้าจะให้ผมเข้าไปได้ห้องน้ำหญิงมันก็จะดูแปลกๆน้อยนะส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนล่างลานคือว่าจะมานั่งคุยงานหรือว่ามานั่งกับแฟนนั่งกับเพื่อนก็ให้ความรู้สึกชิลแบบมากๆเลยโดยรวมนะครับถ้าหากคุณอยากจะนั่งร้านคาเฟ่นะครับที่เป็นส่วนตัวมีโซนให้นั่งเยอะนะครับมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มรองรับผมแนะนำเลยว่าร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอยู่ห่างจากตัวเมืองนิดเดียวแต่ชิลมากๆเลยเอลินคาเฟ่ครับผมซอย14หมู่บ้านสากรครู